ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่ประเด็นนี้ก็หน่อยครับเมื่อเว็บไซต์ เก้าสิบ มิลครับได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าทางด้านเรบิน ซูลาก้าได้ขยายสัญญาเพิ่มอีกสองปีกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับ โดยอย่างไรก็ดีครับเรื่องที่น่าดีใจครับก่อนที่จะเป็นแชมป์ไทยลีกสมัยที่เจ็ดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็คือทางด้านเรบิน ซูลาก้าแนวรับตัวเก่งได้ต่อสัญญาแล้วสองปีอดีตประกันหลังทีมชาติอิรักก็จะกลายเป็นจิ๊กซอว์แห่งความสำเร็จของปราสาทสายฟ้าเพราะสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ครับเขาเองยังเป็นคีย์แมนหลักในการที่กองหลังที่ทีมเสียแค่สิบหกประตูโดยจะหมดสัญญาลาประมาณฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นู่นเลยแหละครับซึ่งอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านเรบิน ซูลาก้าครับที่ผ่านมาได้ติดทีมชาติอิรักครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนรับใช้ทีมชาติไปแล้ว ยี่สิบหก นัดก่อนที่เขาจะประกาศเลิกเล่นเป็นชีพนะครับโดยการออกมาโพสต์ผ่านในจีส่วนตัวครับว่าการสวมเสื้ออิรักนั้นเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่สำหรับผมและมันเจ็บปวดที่ต้องประกาศการ retire จากฟุตบอลทีมชาติทุกครั้งที่ผมสวมเสื้อทีมชาติอิรักผมพยายามทุ่มสุดความสามารถเพื่อทีมและแฟนบอลเพื่อทำให้พวกเขาความภาคภูมิใจแฟนบอลอิรักนั้นยอดเยี่ยมเลยครับและทั้งนี้ครับผมอยากขอบคุณพวกเขาสำหรับความรักและกำลังใจที่พวกเขาให้ผมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมขอขอบคุณโค้ชทีมงานผู้ร่วมทีมและทางด้าน เอฟ เอ สำหรับการสนับสนุนของพวกเขาผมรู้สึกว่าพวกเขาครับอาจจะไม่ได้ทำตามที่คาดหวังไว้ในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาขอโทษแต่ผมพยายามทำเต็มที่นะครับผมจะสนับสนุนทีมอยู่เบื้องหลังต่อไปในฐานะแฟนบอลขอบคุณอีกครั้งผมรักทีมชาติอิรักนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับตรงไงเครดิตเว็บไซต์ของทางด้าน เก้าสิบ มิลอีกครั้งครับเมื่อทางด้านเว็บไซต์ของทางด้าน เก้าสิบ มิลได้ออกมาตีข่าวครับว่าอดีตจอมทัพของทางด้านพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ FC ครับได้ไปร่วมฝึกซ้อมกับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านลิดอร์ โคเอตครับได้ไปซ้อมกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเลยครับแต่ว่าเป็นการเข้าไปรักษาเอ็นเข่าไปในตัวด้วยครับในการซ้อมครั้งนี้ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเขาจะเป็นแข้งใหม่ของทีมหรือไม่เพราะยังไม่มีใครทราบครับว่าเขาเซ็นสัญญาหรือยังแต่ถ้ามีการเปิดตัวเขาจะเป็นแข้งรายที่สองต่อจากทางด้านกนกพลปุษภาคมครับที่ย้ายมาแบบฟรีๆก่อนหน้านี้แหละครับและสำหรับดาวเตะทีมชาติอิสราเอลครับแยกทางกับทางด้านพลพรรคพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ FC หลังจากเห็นพ้องกันล่มทุกฝ่ายเพราะเจ้าตัวมีการบาดเจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกครับหลังจากลงเล่นเกมแรกประเดิมเข้าชัยในการเล่นชั้นสูงไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งแรกโดยการเปิดบ้านชนะนครราชสีมามาได้สี่ สองประตูต่อศูนย์เลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านลิดอร์ โคเอตครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายและสุดหน้าเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งทางด้านมัคคาบีเบต้าเยซูลาเฮมดีลังกอลีและทางด้านฮาโปโลเทคอาวีส่วนในนามทีมชาติครับก็เคยติดทีมชาติอิสราเอลชุดเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อปี สองพั พันสิบสี่ ลงเล่นไป สอง นัดยิงไป หนึ่ง ประตูด้วยกันเลยครับสำหรับทางด้านลิดอร์ โคเฮนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับมากันที่ทางด้านชลบุรี fc กันหน่อยครับเมื่อมีข่าวออกมารายงานครับว่าทางด้านฉลามชลเตรียมที่จะต่อสัญญากับโค้ชเตี้ยคุมทัพในซีซั่นหน้าเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับกับความคืบหน้าของแม่ทัพฉลามชลในฤดูกาลหน้าถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีของแฟนบอลเมื่อมีรายงานว่าทางสโมสรได้ตัดสินใจที่จะต่อสัญญากับโค้ชเตี้ยสะสมพบเสิร์ตออกไปหลังจากเจ้าตัวสามารถสานนโยบายในการปั้นผู้เล่นดาวรุ่งให้ก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมได้กับหนึ่งฤดูกาลครึ่งที่ก้าวมารับตำแหน่งกุนซือใหญ่เลยครับโดยที่ขณะทั้งนี้ครับผู้บริหารของทางด้านชลบุรี fc ครับก็ได้ชื่นชอบในแนวทางการทำทีมของโค้ชเตี้ยได้รับมอบหมายไปและสามารถเอามาสารงานได้จริงโดยการดันนักเตะจากทีมอะคาเดมี่ขึ้นมาใช้งานกระทั่งทางด้านกฤษดากาแมนกลายเป็นกองหลังทีมชาติชุดใหญ่ไปคว้าแชมป์ของทางด้าน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ซึ่งลงเล่นเยอะที่สุดที่จำนวน เจ็ด จาก แปด แมตช์นะครับและโดยอย่างไรก็ตามครับนอกจากนี้ก็ยังมีทนายฉัตรมงคลเลืองคณาโดทรงชัยทองฉ่ำชิดสนุพงษ์โชติบุคลีแหลมดีที่ก้าวไปเล่นทีมชาติไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดลุยของทางด้านดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง แถมยังสามารถส่งสองดาวรุ่งอย่างทางด้านสิริโชคพาโสและทางด้านชนรงค์พรหมศรีแก้วเดินทางไปค้าแข้งที่ต่างประเทศนอกจากนี้ครับในทีมก็ยังมีนักเตะอีกมากมายที่ได้รับโอกาสลงสนามไปพิสูจน์ตัวเองอีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับมากันที่ทางด้านดาบิดโดเชรากันหน่อยครับออกมายืนยันเลยครับว่าขอแค่เชื่อมั่นว่าพวกเราจะชนะได้อย่างแน่นอนก่อนเกมเยือน บี จี ในศึกไทยลีกเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับกับทางด้านดาบิดโรเชราในรับชาวสเปนวัย สามสิบสอง ปีที่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านแซงชนะของทางด้านนครราชสีมามาได้สี่ไปสามประตูต่อสองซึ่งเจ้าตัวครับก็ทำประตูสำคัญพาสิงห์เจ้าท่าปลดล็อกคว้าชัยบนไทยลีกในรอบหกนัดได้สำเร็จก่อนในเกมนี้ต่อไปครับที่จะต้องออกไปเยือน บี จี ปทุมยูไนเต็ดทางด้านโรเชราก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่ามองมันเป็นเกมที่ยากแต่เจ้าตัวเชื่อว่าทีมของเราเอาชนะได้อย่างแน่นอนเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดทางด้านดาบิดโรเชราครับก็ได้ออกมายอมรับก่อนเกมนะครับว่าแฟนๆใจดีกับผมเสมอผมจึงต้องพยายามทำให้ตัวเองดีที่สุดตั้งแต่ผมได้รับอาการบาดเจ็บผมก็ทำอย่างหนักเพื่อให้รีบกลับมาลงสนามและช่วยทีมผมมีความสุขที่สามารถทำประตูได้และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นการ comeback ที่เราพลิกจากตำรังสองประตูต่อศูนย์มาแซงชนะเป็นสามประตูต่อสองและทั้งนี้ครับมันสำคัญมากสำหรับเราผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ที่เพชรสเตเดียมกับทีมและกองเชียร์ที่ทุ่มเทอย่างมากเพื่อคว้าชัยชนะหลังจากผ่านเกมที่ยากมาหลายเกมก็ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ได้กลับมาชัยชนะเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านดาบิดโรเชราครับก็ได้ออกมายอมรับก่อนเกมที่จะพบกับแชมป์เก่าอย่างทางด้าน บี จี อีกด้วยเลยครับว่าแน่นอนว่ามันเป็นแมตช์ที่ยากมากพวกเขามีทีมที่ดีจริงๆแต่พวกเราเคยชนะพวกเขาในบ้านของเรามาด้วยและผมมั่นใจครับว่าเราจะทำให้มันดีอีกครั้งและเราจะทำให้ดีที่สุด ขอแค่โฟกัสที่ตัวเรา เรารู้ว่าถ้าเราแสดงผลงานออกมาดีที่สุด เราจะสามารถเอาชนะทีมใดก็ได้เลยครับ และทั้งนี้ครับเราจะทำประตูและคว้าสามแต้มมาได้และเช่นเคย ผมอยากจะขอบคุณพวกเขาที่คอยสนับสนุนพวกเราในทุกวัน พวกเขาน่าทึ่งและเราจะทำทุกอย่างเพื่อพวกเขาเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่เจ้าตะวันกันหน่อยครับมีรายงานครับว่าเตรียมที่จะไปร่วมทัพทางด้านบาเยิร์นมิวนิกลุย world tour ที่ประเทศบราซิลเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับหลังการกลับมาจากการไปร่วมทีม ยู สิบแปด ของทางด้านอูนิออนอดิเบสำหรับเจ้าตะวันณัฐกิจบุญสิงห์ล่าสุดมีการยืนยันจากผู้จัดการเดวารากร บี โอ ดี ครับผู้จัดการทีมของทางด้านอุทัยธานี เอฟ ซี ว่าแข้งดาวรุ่งรายนี้จะไม่ได้ลงเล่นในไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนลีกอย่างแน่นอนเพราะไม่ได้ส่งชื่อนั้นเนื่องจากการโอนย้ายไปให้กับทีมในแดนกระทิงดุเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับในเดือนเมษายนนี้ครับผู้จัดการเดย์ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าจะให้เจ้าตะวันไปเล่นกับทางด้าน เอฟ ซี Bayern World Cup ในปี สองพันยี่สิบสอง ซีซั่นที่สอง ซึ่งคราวนี้ครับดาวรุ่งจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกจะไป world tour กันที่ประเทศบราซิลก่อนโดยมีนักเตะชาวโคลอมเบียที่เคยไปซ้อมกับชุดใหญ่ของเสือใต้ไปร่วมทีมด้วยครับโดยอย่างไรก็ดีครับทั้งนี้ครับในปีก่อนเขาเป็นหนึ่งในสองแข้งเอเชียกับเพื่อนชาวเกาหลีใต้ที่ไปซ้อมที่ศูนย์ฝึกของทางด้าน เอฟ ซี Bayern แคมเปญซึ่งเป็นสถานที่ฝึกซ้อมของทีมเยาวชนก่อนไปดูรายการของทางด้าน เอฟ ซี Bayern สองพันยี่สิบเอ็ด ครับที่จะไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่ทางด้านเซลายาที่ประเทศเม็กซิโกและตะวันก็ฉายแววดูเด่นการยิงไปถึงสามประตูจากทั้งหมดสามนัดที่ลงสนามนะครับและโดยปีนี้ครับก็จะทำการคัดเลือกนักเตะจากทั่วโลกเข้าไปเพิ่มเติมในทีมที่ขาดอยู่เพียงถึง ห้าถึงหก คนเท่านั้นและจะได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับฟุตบอลจากทั่วโลกอีกสิบสี่ประเทศเปรียบเสมือนรวมของทางด้านจากทั่วโลกครับเพื่อเข้าไปฝึกซ้อมและร่วมทำการแข่งขันพร้อมกับทีม ยู สิบเก้า ของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับคงต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับทางด้านณัฐกิจบุญสิงห์หรือเจ้าตะวันในการไปร่วมทัพบาเยิร์นมิวนิกที่ประเทศบราซิลนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ